สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ สารพัดเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความรู้ในการไปดูแลตัวเองรวมถึงคนในครอบครัวของคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
สัปดาห์นี้นี่เป็นเรื่องที่ทั้งสนุกและน่าสนใจมากๆค่ะคุณหมอค่ะ
เรื่องที่บางทีคนอาจจะลืมไปแล้วแน่มันเหมือนกับเป็นชีวิตประจำวันของคนไปแล้วนะ
ค่ะ นั่นก็คือ
เลเซอร์
วันนี้คุณหมอก็เลยจะชวนพวกเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
เลเซอร์ที่ถูกลืม
เลเซอร์ อ่าทำไมทำไมถึงตั้งหัวข้อแบบนี้คะคุณหมอ
คือมันเหมือนกับเป็นคำที่ทุกคนคุ้นเคย เพราะฉะนั้นเราพูดถึงเลเซอร์ปุ๊บ
ค่ะ
ทุกคนก็จะคิดว่าอ๋อ มันคือวิธีการอันหนึ่ง โดยที่
อืม
คนอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลเซอร์มันมีหลายชนิดหลายประเภทหลายแบบ
วันนี้ต้องดูรายการเราเลยนะคะ จะได้เลือกใช้ให้ถูกต้องกับปัญหาที่เรามีนะคะ โอ้โห แค่เกริ่นก็สนุกแล้วค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
อดใจรอไว้ก่อน เพราะว่าช่วงแรกก็มีข่าวที่น่าสนใจ มาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะหมอชวนคุยสัปดาห์นี้คุณหมออัจจิมาชวนพวกเราคุยถึงเรื่องของเลเซอร์ โดยคุณหมอตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าเลเซอร์ที่ถูกลื
เลเซอร์ที่ถูกลื
ม
ม
โอ้โห อันนี้แบบฟังแล้วแบบ เอ๊ะ อะไรอะเราลืมอะไรไป เราตกหล่นอะไรตรงไหนไปไหม หรือเราขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเลเซอร์หรือเปล่า
นั่นแหละคือจุดที่เราจะพูดกัน
อ่าเพราะส่วนใหญ่นะคะคุณหมอขาอย่างถ้าเราเป็นคนธรรมดาสามัญเนาะไม่ใช่คุณหมอไม่ใช่แบบว่าผู้เชี่ยวชาญเราก็ไม่รู้หรอกว่าเลเซอร์มันมีกี่ชนิดแล้วแต่ละอันมันใช้เพื่ออะไรบ้าง
อื ม ใช
พอเราคิดว่าเลเซ่อร์ก็เลเซอร์จบมันไม่ได้ใช้รักษาได้ทุกอย่างเหรอคะคุณหมอ
ใช่ ใช่ ตอนที่มีเลเซอร์เข้ามาใช้ใหม่ๆ
ค่ะ
ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
คนยังรู้จักเลเซอร์เนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
พอพูดถึงเลเซอร์ปุ๊บ เขากลัวนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยคือความเข้าใจของคนเนี่ยน้อยมากว่าเอ้ยจริงๆแล้วเลเซอร์มันทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
แบบใช้แล้วมันจะทำให้เกิดเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อ
เป็นคำถามท็อปฮิตเลยสมัยก่อน
ืม ค่ะ
งั้นแต่จริงๆแล้วสมัยนี้เนี่ยคนมีความเข้าใจมากขึ้น แต่ว่าก็มีกลุ่มคนที่ก็ยัง question อยู่ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเลเซอร์เนี่ยจริงๆแล้วทำอะไรได้บ้าง
อ่า
แล้วจริงๆแล้วเลเซอร์เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดมากๆ
ค่ะ
เลเซอร์ก็คือการที่เอาแสงเนี่ยมา amplify คือเหมือนเสียงอะคุณแนน เอามาผ่านเครื่องเสียง
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงนู่นเสียงนี้
อ่าค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน นะ ก็คือเอาตัวกำเนิดแสงเนี่ยใช่
แสง
เอามา amplify แล้วเอาไปเปลี่ยนไปเป็นแสงแต่ละประเภทแต่ละชนิด ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็ยังมีความจำเพาะในการรักษาที่มีความแตกต่างกัน
อ๋อ ค่ะ
เพื่อที่จะเอามารักษาเนี่ยโรคหรือภาวะต่างๆ ที่ความผิดปกติต่างๆ ให้ได้กว้างขวางมากขึ้น
อืม
อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยเรารู้ว่าเอ้ยเลเซอร์เนี่ยเอามาไว้สำหรับผ่าตัดเลเซอร์เอามาไว้สำหรับรักษาเนื้องอก
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอันที่เรารู้กันทั่วๆไปก็คือเป็นเลเซอร์ในสมัยแรกๆ คือเป็นเลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
นะก็เอาไว้ทำลายกลุ่มพวกเนื้องอกต่างๆ พลังงานที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันก็มีความต่าง ปล่อยออกมาเป็นช่วงๆ ปล่อยออกมาเป็นจุดๆ
อืม
ปล่อยออกมาแบบเป็นสแกนเนอร์ คือเป็นเป็นแผงๆ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างของแสงที่ปล่อยออกมา
อา
ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความจำเพาะของเลเซอร์แต่ละประเภทที่เอาไปรักษาอะไร
เข้าใจแล้วอา
แถมเลเซอร์เนี่ยยังมีหลายความยาวคลื่น
ค่ะ
ก็เลยทำให้มันสามารถเอามาใช้ได้หลายระดับความลึก
ค่ะ
อย่างเช่นสามารถจะลงไปที่รากขน
อืมก็กำจัดขน
กำจัดขนหรือไปทำให้เม็ดสีแตก
อืม
มันก็จะเป็นเลเซอร์กลุ่มหลักๆที่เราใช้ในการรักษาภาวะต่างๆของผิวหนัง
ค่ะ อืม
คราวนี้ถ้าเป็นกลุ่มเลเซอร์ที่มีพลังในการทำลายพวกเนื้อเยื่อ ซึ่งเขาใช้ในการรักษาเนื้องอกเนี่ยเลเซอร์กลุ่มนี้เขาเอามาใช้ในการรักษากลุ่มพวกมะเร็งผิวหนัง
อา
เพราะว่ามันเหมือนกับทำลายผิวที่ไม่ดีออกไป
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะควบคุมความลึกยากนิดนึง เพราะว่าเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เราก็คิดว่ากะเอาว่าเออประมาณเท่านี้ใช้ความชำนาญเอา เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าใช้กลุ่มเลเซอร์อันนี้ในรักษามะเร็งผิวหนังก็อาจจะทำให้มีอัตราการกลับเป็นซ้ำเนี่ยมากกว่าวิธีอื่น แต่บางทีมันก็มีผลดี
อื ม
อย่างเช่นถ้าคนไข้สูงอายุบางทีถ้าจะให้นอนผ่าตัดนานเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบ
เสี่ยง
ทรมานใช่ ก็อาจจะต้องเลือกใช้วิธีกลุ่มพวกนี้เอา
ค่ะ
นอกจากกลุ่มพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็มีเลเซอร์ที่เอามาใช้เรื่องความสวยงามมากขึ้น อย่างเช่นจะเป็นกลุ่มเลเซอร์ที่ปรับสภาพผิว
ค่ะ
ก็สามารถจะเอาเลเซอร์เนี่ยมาผลัด
อ
เอาผิวเสียออกแล้วให้มันมีการกระตุ้นผิวใหม่ขึ้นมา
ืม
มันก็เลยนำมาใช้ในการรักษา
ค่ะ
หลุมสิว
อื
หรือแผลเป็นต่างๆ
ม
ไม่ว่าจะแผลเป็นนูนแผลเป็นคีลอยด์เนี่ยก็สามารถที่จะเอากลุ่มเลเซอร์
ค่ะ
เอามาใช้ในการรักษาได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยไอเลเซอร์ยังสามารถเอามาใช้สลายไขมัน บางทีก็เอามาใช้รักษาพวกเส้นเลือดขอด
ค่ะ
หรือเอามาใช้ในการลบรอยสักที่ฮิตๆรอยสักใช
โอ้ก็ใช้เลเซอร์เหมือนกั่น
ใช่ก็ใช้กลุ่มของพวกืเลเซอร์เหมือนกัน
อ ม
เพราะรอยสักก็เป็นเรื่องของเม็ดสี
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเลเซอร์รักษาได้หลายโรคแต่ละโรคใช้เลเซอร์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนี่แหละค่ะวันนี้เราถึงจะต้องมาดูว่าเลเซอร์ที่ถูกลืมเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ใช้เลเซอร์ชนิดไหนเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรงั้นเอาแบบกว้างๆได้ไหมคะคุณหมอขาว่าสมมติเรามีปัญหาเรื่องนี้เราควรจะใช้เลเซอร์ตัวไหน
ได้ ถ้าเป็นคาร์บอนไดออกไซ นะก็จะเป็นเลเซอร์กลุ่มพวกทำลายเนื้อเยื่อใช้ปรับสภาพผิวก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้ทำลายเนื้องอกก็ได้ใช้รักษามะเร็งผิวหนังก็ได้
อ่า ค่ะ
รักษาพวกหูดกระเนื้อพวกตุ่มติ่งอะไรทั้งหลายอันนี้ได้
ค่ะกลุ่มคาร์บอนไดออกไซด์ต้องจำไว้อ่าฮะ
อันนี้คือกลุ่มคาร์บอนไดออกไซด์แต่ว่าจริงๆแล้วมันถูกแยกไปอีกว่ามันออกมายังไงออกแบบ
โอ้โห
ไม่หยุดเลยออกเป็นช่วงๆหรือออกเป็นเป็นจุดๆการออกของมันต่างกันมันก็ทำให้การรักษาต่างกันนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มพวกกลุ่มเออร์เบียม YAG เออร์เบียม YAG ก็จะมีอีกว่าเป็นเออร์เบียม
อืม
glass เออร์เบียม YAG หลายความยาวคลื่นรักษาไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่กลุ่มของเออร์เบียมเนี่ยจะใช้ในการปรับสภาพผิว
ค่ะ
ใช้ในการยกกระชับหน้านะคะหรือว่าใช้ช่วยในเรื่องของหลุมสิวแผลเป็นอะไรพวกนี้ใช้ได้เม็ดสีได้ริ้วรอยได้นะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนโดยที่ไม่ทำให้เกิดผิวข้างบนส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นความยาวคลื่นยาว
อื ม ค่ะ ค่ะ
YAG ก็อยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่มีการใช้บ่อยๆก็จะเป็นกลุ่มพวก pulse dye นะ pulse dye คนก็จะรู้จักเยอะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้ในการรักษาหลอดเลือดนะอย่างเช่นพวกปานแดง
ค่ะ
นะหน้าแดงนะ
อืม
เส้นเลือดฝอยนะคะหรือว่าบางทีก็จะมีกลุ่มพวกรอยแตกเนี่ยเขาก็เอามาใช้นะโดยเฉพาะรอยแตกที่ใหม่ๆที่ยังแดงๆอยู่แล้วก็ที่มีการเอามาใช้ในกลุ่มของหลอดเลือดแดงที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้คือเอามายิงฝ้า
อ่า
เพราะว่ามันจะมีกลุ่มฝ้าเลือด
ค่ะ
ในกลุ่มของ Pulse Dye เองเนี่ยก็เอามารักษาพวกแผลเป็นได้ดี
ค่ะ
แผลเป็นแผลเป็นคีลอยด์หรือเวลาผ่าตัดเสร็จปุ๊บแล้วยิงเนี่ยโอ้อันนี้ดีมากคือมันจะเปลี่ยนคอลลาเจนเสียเป็นคอลลาเจนดี
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเอาเลเซอร์อันนี้มาใช้ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพราะว่ามันเปลี่ยนคอลลาเจนที่เราไปโดนแดดมาคอลลาเจนที่มันแตกหักให้มันเป็นคอลลาเจนดีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น YAG
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็ alexandrite alexandrite ก็จะเป็นเลเซอร์เม็ดสีซึ่งเอามาใช้ได้ตั้งแต่เม็ดสีดำเม็ดสีแดงรักษาปานได้
ค่ะ อ่า
กำจัดขนได้ดี
ค่ะ
ยิงเม็ดสีได้อะไรเงี้ยยิง tattoo ได้
ค่ะ นี่เป็นกลุ่มใหญ่ๆหลักๆ
เยอะ กลุ่มใหญ่ๆ
ซึ่งบอกเลยว่าพวกเราไม่รู้หรอกค่ะคุณผู้ชมแต่เราต้องทำความรู้จักกับมันไว้
ไม่รู้
เดี๋ยวช่วงหน้าไปตามคุยกันต่อ รวมไปถึงคำถามที่พบบ่อยกับการทำเลเซอร์ อาจจะมีคำถามที่อยู่ในใจคุณผู้ชมตอนนี้ก็ได้ ตอนนี้พักสักครู่ก่อน เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สองสนับสนุนโดย ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง กลับมาคุยกันต่อกำลังสนุกเลยกับเรื่องของเลเซอร์ที่ถูกลืมนะคะ ซึ่งช่วงที่สองของหมอชวนคุยของเราสนับสนุนโดย
ค่ะ
ออติซิน ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่างนี่นะคะอ่ะกลับมาคุยกันต่อเรื่องของเลเซอร์คำถามที่พบบ่อยเลยเนี่ย
ดูแลรูปร่าง ค่ะ อืม
เวลาคนไข้มาหาเอาแผลเป็นมาหาคุณหมอเนี่ย คุณหมอแผลเป็นแบบนี้เลเซอร์รักษาให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ใกล้เคียงเดิมเนี่ยทำได้
ทำได้
ต้องแบบใช้เวลานิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพคนไข้หมายถึงว่าสภาพร่างกายของเขาแล้วก็รวมไปถึงอายุของเขารวมไปถึงดื่มเหล้าสูบบุหรี่ไหมอะไรพวกนี้เพราะว่ามันมีผลต่อการทำงานของผิวหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งความเครียดก็มีผลต่อการหายของแผลเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้มันมีผลหมดเลยว่าแผลเป็นจะดีหรือไม่ดี
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามนี้เลเซอร์ช่วยรักษาแผลเป็นได้ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยว่าจะแบบกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้มากแค่ไหน คำถามข้อแรกผ่านไปเรียบร้อย คำถามข้อที่สองอันนี้พบบ่อยสุด เพราะพอเราพูดถึงเลเซอร์ เราก็จะนึกถึงการนำไปรักษาฝ้า ที่คนไข้ชอบถามนะคุณหมอก็คือระหว่างทายารักษาฝ้ากับเลเซอร์รักษาฝ้าแบบไหนให้ผลดีกว่ากัน
เออ เออ
หรือถ้าใช้เลเซอร์รักษาฝ้าแล้วมันจะหายเลยไหมอ่าคุณหมอต้องช่วยตอบแล้วค่ะ
จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยต้องมาดูว่าสาเหตุการเกิดของฝ้ามันเป็นจากปัจจัยอะไร
ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าคนไข้ที่เป็นฝ้าอายุมากๆเนี่ยเริ่มเข้าสู่วัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน หรือบางทีคนไข้ที่ต้องรับประทานฮอร์โมนหรือได้ฮอร์โมนทดแทนเข้าไปในกลุ่มนี้เนี่ยฝ้าหายยาก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นปัจจัยภายในเพราะฉะนั้นเราทำได้แค่ให้มันทุเลาลงให้มันบางลงให้มันน้อยลง
นั่นก็ดีที่สุดแล
อ้่าใช่นั่นก็ดีที่สุดแล้วแต่ในกลุ่มคนไข้ที่มีรอยคล้ำรอยดำตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยบางทีกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีการตอบสนองต่อการรักษาที่ดีกว่า
วค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมอว่าการรักษาฝ้าเนี่ยมันหรือรักษารอยดำที่หน้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสาเหตุของการเกิด
ค่ะ
ว่ามันคืออะไร
อืม
หาให้เจอแล้วก็รักษาให้มันถูกสาเหตุ
อืม
มันก็จะทำให้ผลการรักษาดีขึ้นแต่ถ้าถามว่าถ้าคนไข้เป็นฝ้าเอาเลเซอร์มารักษาฝ้าทำลายเม็ดสีทำให้มันแตกลงหรือไปผลัดเซลล์ผิวเลยทั้งหลายแหล่ทุกวิธีที่เราพยายามใช้กันอยู่เนี่ยถามว่าอะไรดีกว่ากันเมื่อเทียบกับยาทา
ค่ะ ค่ะ
ยาทาฝ้าที่เราใช้ในปัจจุบันที่จ่ายโดยแพทย์เนี่ยก็ยังเป็นยาฝ้าที่
ค่ะ
ยังมีสารไฮโดรควิโนนอยู่
อ๋อ
บางประเทศก็ห้ามใช้นะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยแดดก็แรงแล้วก็โดยลักษณะของเชื้อชาติของเราเนี่ยเป็นฝ้าเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการใช้สารพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรมาเดียวกันถ้าเป็นยาฝ้าจริงๆมันก็กัดสีผิวที่หน้าเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามันก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคือง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณใช้ไปนานๆมันก็ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีต่อผิว เพราะฉะนั้นการที่เอาสองอย่างมารวมกันเนี่ย
ค่ะ
มันส่งผลให้เกิดผลการรักษาที่ดีกว่า
อืม
นั่นหมายความว่าเราก็ต้องใช้ศิลปะในการรักษา
ค่ะ
ใช้เลเซอร์ฝ้ายิงเท่านี้ต่อไปใช้ยาฝ้ามันต้องเป็นเลือกอ่ะเนี่ยเลือกให้มันเหมาะกับแต่ละคนซึ่งมันตอบยาก
ค่ะ
อืมเพราะปัจจัยการเกิดฝ้ามันเยอะมากได้ทั้งแสงแดดได้ทั้งเครื่องสำอางได้ทั้งฮอร์โมนได้ทั้งพันธุกรรม ได้แม้กระทั่งภาวะการดูดซึมอาหารที่ผิดปกติ
อื
ม
นี่แหละก็หลายปัจจัยอีกเช่นเดียวกัน แต่จริงๆแล้วก็มีประสิทธิภาพถ้าเราใช้แบบถูกวิธ
ใชี่
ก็ทั้งหมดทั้งปวงนะว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของแพทย์ด้วยในเรื่องของการรักษาพวกนี้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามที่พบบ่อยอย่างช่วงที่แล้วคุณหมอก็แอบเกริ่นมานิดนึงว่ามีคนจะชอบกลัวหรือว่าสงสัยว่าเอ๊ะอย่างฉันเนี่ยทำเลเซอร์แล้วหน้าฉันดี ถ้าฉันไปทำเลเซอร์บ่อยๆฉันจะเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังไหมอันนี้คนถามเยอะมากเลยค่ะคุณหมอ
อ้าวก็เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใช้เลเซอร์มันสามารถจะเอามาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งผิวหนังได้นะ
ค่ะ อ่า
สามารถที่จะใช้หดใช้ทำลายเนื้องอกแล้วก็ใช้ในกลุ่มของไปทำลายเซลล์ที่มันเจริญผิดปกติแล้วก็ไม่ได้ใช้เฉพาะมะเร็งผิวหนังนะคุณแนนมันสามารถเอามาใช้ในกลุ่มของมะเร็งปากมดลูก
อืม
มะเร็งอวัยวะเพศชายมะเร็งช่องคลอด
ค่ะ
มะเร็งปอดนะส่วนใหญ่กลุ่มที่ใช้ก็จะมีเลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ นะเลเซอร์กลุ่มแยกหนึ่งศูนย์หกสี่หรือว่าเลเซอร์กลุ่มพวกอาร์กอน เลเซอร์เนี่ยเอามาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งได้โรคเนื้องอกได้เพราะว่าอะไรมันช่วยทำให้ลดอาการปัญหาเลือดออก
ค่ะ
ช่วยทำให้การปวดน้อยลงมันเหมือนกับไปซีลไอ้พวกเส้นประสาททั้งหลายอาการปวดคนไข้ก็น้อยลงแล้วก็การเกิดแผลเป็นน้อยลงราคาจะสูงขึ้นกว่าการผ่าตัดธรรมดาแล้วก็ต้องดูระยะ ของมะเร็งที่เป็นด้วยว่ามันอยู่ในระยะไหนถึงจะเอาเลเซอร์มากลุ่มนี้มารักษาได้ใช่
รักษาได้ อืมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นี่เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เลเซอร์กันเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งแนนว่าดีนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็มีความรู้ติดตัวไปบ้างเวลาไปปรึกษาคุณหมอเราจะได้รู้ว่าเออเราจะต้องใช้เลเซอร์มารักษาอาการของเราในแบบไหนถึงจะได้ประสิทธิภาพ แล้วก็ประสิทธิผลมากที่สุดนั่นเองนะคะอ่ะหวังว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการทำเลเซอร์กันไปเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอยากจะปรึกษาคุณหมอแล้วก็เรามี Official Line ของทางรายการนะคะ มี at sign นำหน้าตามด้วยดรจุดอัจจิมา ก็ add friend แล้วถามคำถามปรึกษามาได้เลยเดี๋ยวคุณหมอจะหยิบมาอธิบายแล้วก็มาเล่าให้ฟังในรายการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วก่อนจากการขอบคุณความสดชื่นทุกสัปดาห์ของเราค่ะ ดอกไม้สวยๆจากแคปซูลฟลอริสนะคะ จัดครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีวิตเลยแล้วเสมือนจริงมากๆใช้ได้ทุกโอกาสนะคะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อไปตาม
ค่ะ
contact ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ คุณหมอและแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ